เสียงนกบ้านป่าขันสวดๆครับพี่น้อง สวัสดีครับผม พอกันอีกหนึ่งคลิปครับพี่น้อง เสาร์นี้พาพี่น้องมาหอดบ้านป๋าเอกครับผม ชวนป่าไปต่อนก ในเมืองหนองคายครับพี่น้อง เตรียมตัวไปเนาะป่านี่เนาะ โอ้เพิ่งหนาวบ้านป่าก็ดกเถอะวะ โอ้ย โอ้ใบไม้กับพ่ท่านได้เอาออกตัวนี้ พูดนะ โอ้คือคักแต่ว่านกตัวนี้ไหม โทษโทษโทษคือเห่าแท้ สิฟังตัวใดนกป่าอีกครับพี่น้องย่างหลายเลยครับอ๋อตัวนี้หมึกดำปื้อแล้วป่ะ ของดีตัวนี้ โอ้เสียงไงแท้วะ <coughs> อ่ะ อ๋อโถปาดโถปาดโถ ฮะ โอ้บางนั้นแม่งก็หักแท้วะ <laughs> โอ้เสียงไงไหม โอ้คักแต่ว่าเสียงไงไหม พอดอ่ะ โอ้ <laughs> โอ้ หลายก็อยู่ป่านกบ้านป่าเอก <laughs> อยากให้ฟังตัวไหน หลายก็อยู่ป่า นก ไปไปป่าเตรียมแล้ววะ
สวัสดีครับ
ครับผม โอ้มีแต่นกขึ้นๆเนาะนกป่าเนาะเลี้ยง เฮ้ย
มันได้อายุอานามมันได้หลายปีเลยเนี่ยมันกับป้ากันแตกวุ่นๆสิเหรอ
โอ้เสียงไงขากอยู่เด่นเสียงไง
มันมีเจ้าโคโกโคหลายตัวอยู่ด้วย
แต่
โอ้คนกุจุกกุจุกอยู่หลายตัว
หลายตัวหลายตัวตัวนี้กัน เห็ดอยู่ว่างันนี่
ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้กับสองสองโขงนี่อาจารย์จำอะไรบอก
อ๋อสองฟังโค้งบ่
ครับสองสองโขงมัน3 ปีแล้วนี่
โอ้นี่ นกยังนี่
นั่นมันลงขยับมันยังมาซุ่มนี่น่ะ
มันสิขันแน่น
ครับ
พ้องขนอยู่นั่น โอ
นึกว่ามื้อ้นั้นไปเติมแก๊สนั่นแหละ
บ่
ไปเติมแก๊ส มันรถมันแน่น
อ่า
ยกแผงกดลงแล้วก็เลยบอกว่า เติมมาให้พ่อตาดูเด้อเดี๋ยวพ่อตาเชิญมาเอาบึดนึงจ้ามันว่า
เออ เออ
เขาจากมาเบิ่งนกละ สงสัยละขี่รถออกมาแล้วไปเบิ่งนก
<laughs> เออไปเบิ่งมังหันมันเถอะ
ไปจอด
ออกจากป้อมไปไกลบ่
บ่แล้ว
บ่เป็นดอนบ่เป็นป่า
เฉพาะสมัยมันเป็นดอนเอาเจาะอยู่มาหลุดเหมาะสถานที่มันเหมาะ
เออ ไปเบิ่งเฮามื้อนี้
มันเราได้ยินจากพุทโธโกโก้ห้วยว่า
เอ
แสดงว่าสถานที่ใส่ดินเหมาะโอ้เดี๋ยวจะบอกจันกวันเรากันนะ
อ เออ
ไปจะได้สิเอาไปจะคันนี่
คันเดียวตัว
คันเดียวเลยเนาะ
อืม
เดี๋ยวยกไปใส่รถอาจารย์ไปรถก็ได้ ยังไง
ได้
เอาเข่ากับแม่
ฮะ
เชื่อหิวเข่าได้ตายเข่าได้พี่น้องตรงนี้ได้อยู่หันมันป่า
แม่ เต้
เดี๋ยวเอาเข่าผู้เดียว
เอา
อาจารย์บอกแต่ว่านี้เว้ย
โอ้ยจักสิไปบ่ไปก็ยังว่ามื้อเช้าตื่นแต่เช้าก็แล้วไปต่อนกกันนะว่าซั่นว่า
คันบอกแต่ว่านี่ว่าก็เตรียมพร้อมเลยที่ นี่ดิท่านน่ะไป เบิ่งดูพี่น้องเอ้ยให้จื้อให้หลับเด้อไปต่อนกยามเบียดยามฮ้อนเนี่ย
เออ
ของ พ่อตาแดงตายนกตัวเมื่อวานนี้
เออ
มื้อที่ไปหั่นน่ะ
เออโอ้ตายเลยเตี้ย
ตายเลย
ฮ้อนแดด
ฮ้อนแดด ก๊อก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 อยู่ไปมันฮ้อนหลาย
อ่า
ผู้ละมองที่เขาไปผู้ละ
อืม เอาลงมากินน้ำเรา
เอาลงมาโอ้เอาน้ำเย็นพ่นอย่างนี้พุ่นแหม
แต่ก็ยังมาเซาซอกเลยบ่
บ่เช้าก็ยังงอกอยู่มันเอาเข้าเวลามันกินก็จักมันกินให้มันบอกกินพุ่นละ
อ่า
มาโดน แต่เลียเบิ่งมันก็ไต่ไปไต่มาอยู่เลยล่ะ
อ่า
แขนเปแล้วก็พากันนอนเย็นอยู่หน่อยนึงมา ว่า นกมันตายเลยเดียวเอ้า
โอ้พอตาแดงว่าเตี้ย โอ
ว่าเป็นเบาเลียน้
ปลาแดง นกต่อตาย
หัวตายก็ตายตัว
ฮ้อนตาย
แต่ภาษาอย่างนกผมก็เลยว่านี้เบาเลียนว่าหัวนี่ละ
อืม
คนก็ยังตาย แต่ว่าอย่าให้เขาตายตายให้เขาซ่าเด้อวะ <laughs> ไปสามเสือเท่า
เจ้าตัวใดเราไปมื้อนี่ หมันสองแต้ม
ได้สองเต็ม
อืม
จับเจือแต่ว่า มันเฮ็ดจากไรล่ะนก มันเฮ็ด แบบว่าถ้าแม่นคนกับบ่เต็มใจ
อืม
ถ้าแม่นฟังภาษาคนนะคิดมาเฉลี่ยภาษาคนนะ บ่เต็มใจแต่ก็เฮ็ดอยู่
อืม
ถ่ายขนถ่ายนกป่าน่ะ
อืม
ถ่ายคักถ่ายภาษาบ้านเขาว่าถ่ายใหญ่ถ่ายเบิดโตพุ่นแหละลูก
อืม โอ
มาต่อก่อนนะบักด้วน
้ เก็บคิงมันเนาะ บ่ค่อยอยากขัน
ต่อก่อนนะบักด้วนบักด้วนก็สอยเอา
อืม
บักด้วนสอยอะไรบ่ไล่กันพายมือให้เราโลด
เออ
ก็ว่าเอานี่เอาตัวนี้ไปแทนมัน
เออ
บักนกต่อซะ ปลดเอารถ ว่า ห้วยว่าซั่น
โอ้ย
บ่ต้องมาห้วย
ฮ้อนหลายพี่น้องช่วงนี้นกต่อจนตาย
เสาเด้อพี่น้องก็เสาเด้อเสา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 
ป่าแดง
ไปได้แต่เสากับแรงฮะนะ
เออ
คันใจยีขาดอีหลี
มันฮ้อนคักเด้ป่า
มันฮ้อนครับแต่ว่าแดดมันนี่มันแดดบ่เท่าใดแต่มันเอา
40กว่าองศาเนาะ เออมันเอาติ
แดดบ่เปรี้ยงอีหลีดอกแต่ว่าเอา ฮ้อนคักกว่าแดดอีก
อืม
ไปใส่ก็ต้องไปใส่แต่เช้าแล้วก็เขียนเปนอนรถ
อืม
แล้วก็ไปหานอนฟังนกเอาไว้ก่อน
อืม
<laughs> จังสิคือ
ไปเบิ่งจักไหมเฮาเช้านี่ก็ได้ไป ไปเตรียมเลย
ใส่สอง นี่เนี่ยอาจารย์ที่ว่าตัวที่ว่า ผมสงสัยน่ะ
โอ้หมึกดำคักว่ะนกตัวนี้
เนี่ย
หมึกดำปื้อเลย
นกยัง ลายคอเลิกๆลามๆแต่ว่าลายคอขาวนะน้อยๆเลิกลามโต
โอ้เลิกลามอีหลี
โตก็งาม
อืม หมึกดำดีว่ะ
แต่ว่ามัน หาคือตำรานครพนมบ่ได้จักตัวเนี่ยอาจารย์มาอยู่นี่
โอ้โห โอ้ของดีมันก็หาอย่างแน่ละ
ของดีหายากนี่ นก ที่มีสนับปีกหมดตั้งแต่เลี้ยงมาเนี่ย ที่อาจารย์นครพนมสั่งสอนมานี่มีตัวเดียวตัวนี้อาจารย์
เจ้
เนี่ย
<coughs> ตัวเดียวติสนับปีกติ
มีตัวเดียวนี่ เอาชมดู เนี่ยชมเนี่ยตัวนี้ นี่แหละมีตัวเดียวนี่แหละโอ้อย่าดิ้นละดิ้นแล้วก็เกาะเบิ่งเล็บมือเล็บตีนมันดูผล
สนับปีกว่าติ
ครับ หั่น นี่เห็นบ่ ขั้นตัวใดมันมีสนับปีกมันสิโนนโตโกอยู่แล้วมันสิเป็นแผ่น ภายแผ่นมันเห็นบ่อาจารย์
อืม
เห็นบ่สนับปีกนี่มันสิ พาด
แปะกันแปะ
กับลายปีกเลยมันสิเป็นชิ้นส่วนไผ่ชิ้นส่วนมันจังซี่นะมันนี่คือกันกับสองอันอย่างสิมัน
อืม
ตัวนี้สนับปีกตัวนี้ลายปีกมันสิมากวบกันจังซี่รถ
อืม
เวลานกก็สิหยองขึ้นให้เห็นจังซี่รถเนี่ย
อืม
นี่คือ
นี่คือตัวนี้ติ
สนับปีก คือตัวนี้มีตัวเดียวนี่ละนี่
โอ้นี่บ่นี่บ่มันปกลามอยู่นี่เนาะ
ฮาลานนี่เด้เห็นบ่มันสิงอๆขึ้นไปปลายปีกมันเห็นบ่เนี่ยไปปลายสนับปีกมันสิงอๆขึ้นรถทางนี้
อืม
นี่
อืมอืม
มันสิงอๆขึ้นมาตั้งเงาปีกตั้งแต่ปีกงอขึ้นมาจังซี่มันสิไปขึ้นมาให้เบิ่งรถนั่นๆๆคือไปปลายมันเนี่ย
อืมอืมอืม
มันสิเป็นจังซี่ล่ะ นี่ บัดนี้เล็บ มึงดูเล็บมัน
ได้ขวบปีไปเนี่ย
ฮะ
ได้ขวบปีไป
ว้ายตัวนี้นี่8 เดือน9 เดือนนี่แหละ
อ๋อได้มาใส่ละ
ไหนมันจะเนื้อพุ่นแล้ว
บ่มันจะเหนือติ
เบิ่งเล็บมันดูบัดเนี่ย
โอ้เล็บยาวงงเลยว่ะ
มันเป็นเล็บขุนนาง อันซุ่มที่มันสั้นน่ะมันหักเลยอาจารย์มัน ยาวเลี้ยวงอขึ้นเทิงๆพุ่น
เล็บยาว
เนี่ย นั่น
ขุนนางติ
เป็นนกขุนนาง
โอ้เมียนเมียนเมียนเก็บ
นกขุนนางนก
8 เดือนติเสียงได้ละป่ะ
8 เดือน8 เดือน8 เดือนไป เด็ก ปีกไปหางฮีเห็นบ่หัวลิ้นเห็นบ่
อืม อืมอืม
เพื่อนว่า เนี่ย
ไปหางฮีติ
คนโบราณเขาเจ้าตะกี้เขาเจ้าเว้าไปแบบนั้นภาษาเขาเจ้า
อืม ไปหางฮี่มาดิ
ปีกไปเขาจังเขาจะเอิ้นปีกไปเด้ปีกไข่นะบ้านเฮาเอิ้นปีกไข่
ปีกไข่
หางฮีกับหางมันหนีบๆจังซี่
อืมอืม
บ้านเฮาว่าหางช่วยเนาะ
อืม
เนี่ยถ้านั้นเขาจะใช้ว่าเป็นเดียวด้วยเนี่ย
เออ
แต่เขาเจ้าทรง
เคล็ดลับหลายครับพี่น้อง
เว้าแบบโบราณทางนั้นเขาเจ้าเว้าแบบ100%
แล้วเลือกนกไว้แต่ละตัว บ่ธรรมดาครับผม ไปไปเตรียมมันสิสวยเฮา
ไป นี่เอาเดี๋ยวเอาเก่ามันนี่ละเนี่ย
แซมพะเนียดก่อน นกมันอยู่ฝั่งไหนเนาะเนาะพี่น้องเอ้ย สองฝั่ง
แกงวดใบเก่ามันนี่แหละมันคนหมาน
ฝั่งนี้ก็ฝั่งพุ่น
มันคือหมานนักหมานดอก
ฝั่งนี้ก็โล่ง
โอ้ยบักละเดี๋ยว ใจเย็นๆใจเย็นๆ เอามา
ต้นบักแตกบ่เนี่ยเพื่อน นั่น
นี่ดิใบกระไดฮักเอาอยู่นี่ดิ
ก็นั่นนะต้นยังต้นบักแตกบ่
จน บุ
ฮะยังน้อยน้อยอยู่ทางปลายยูคาพี่นะ พุ่นอยู่ในเลิกๆพุ่น
นี่
เข้าไปใส่พุ่นมันสิบ่ออกไปพุ่นอยู่บ่
ยังว่าแต่ว่าทางนั้นมันเป็นเดินไปอยู่ที่
ไปไปไป ทางพุ่นละ ยังสิมีเดินพอได้ลงดินเนี่ย
มันเป็นเดินเป็นทรงเป็น ให้นาเก่าจังที่นา
เออ พุ่นพุ่นพุ่นโอ้ตีหอง พุ่นตีหองอยู่พุ่น
ว้ายมันมักบักตี้เขา ว้ายเลาะใส่ก็ได้น้ำมูนี่
เดี๋ยวยางเบิ่งก่อน ยางเบิ่งก่อนเดี๋ยวผมยางไปเบิ่งก่อนป่ะมันคือบ่ทางนี่
งามเลย ทางนี้ไปนี่
กันยังวานล่ะมันมีหม่องลีมันมีหม่องหลบบ่บุนี่
ทางนี้ไปนี่ มันอยู่สุดทางได้ทางนี้อาจารย์
เออ
ท่าน ไปที่มันจะลงไปพุ่นอยู่
บ่ เนี่ยนกนะเฮ้ยปลานก โอ้ยอย่างไรเลย เนี่ยโอ้ยมีคนมาต่อดูว่ะเบิ่งทรงแล้ว ฮะ เห็นห่อนหมองนั่งว่ะ เห็นห่อนหมองเขานั่งใส่นกว่ะ
นี่มองนักเลงใส่วะ
มีนักเลงหลายอยู่แถวนี้ หมองนั่งเป็นแปลนอยู่ในป่านะโอ้หมองเขานั่งต่อนกเด้นี่วะขึ้นต้นนี้บ่ นกมาเฝ้ากันอยู่ทั้งหัว กับนกต่อดินยังบ่ลงเนาะ
อ๋อ
เฝ้าอยู่นั่นนะหมองคันคู่ผมใจว่ามันสิมีต้นบักทันนั่นล่ะต้นบักทันอยู่หั่นน่ะมันมาต้นทันหน่อยๆมันยังบ่ลงเอา
เป็นแล้วละมองนกเลย
นกมาแน่นอนครับ บ่ธรรมดาพี่น้องไม้นี่
เป็นไงเนาะคือเราเดือนเดียวยัง แต่ว่าเตียงขันอยู่เนี่ย
เดี๋ยวผมสิใส่นี่ เอาด้วนนี่เอานี่มันบ่
เดี๋ยว
เขาก็หาจอบอยู่แถวนี้นี่
นี่
ใกล้ๆนี้แล้ว
ใกล้ๆนี่ละ
โอ้ยนก
มันเดินมองได้เนาะ
โอ้เหนียวคักป่ะ
เดินนั่นแหละนะ
เดี๋ยวหาหม่องใส่กัน อู้ของแท้ปลานี่ เอาจักหลักก่อนครับพี่น้อง ใกล้ๆกับพวกด้วนนะพวกด้วนใช่นี่ครับผม ด้วนใช่ใกล้ๆนี่ เดี๋ยวหอมลงนี่ครับพี่น้อง เอาลองมือครับ หามองลบใกล้ๆนะครับพี่น้อง คุณปลาเราไปแล้วโอ้นกมาแล้ว คือว่าได้ยินเสียงเถียง เห็นนกเขาเอิญมันก็จวดลงไปถึงตัวนกมันติดติวสูง เนี่ยลงแล้วปากลงแล้วลงแล้วอย่าปากอย่าปาก ลงแล้วลงแล้ว ปากปาก อย่าปากมันลงแล้วลงแล้ว อ้าวหอมไรเขาหนีไปเลยตอนนี้ ย่างหนี โอ้ยบินลงจากต้นนั้นแล้ว บอกคู่สู่นะป่า บอกคู่สู่นะ บอกคู่สู่ ยังไปยังไง ยังว่าไม่ไกลเดี๋ยว
มันบินแวบลงมา
นั่นล่ะลง ว่าสู่ว่ายัง หา ตอดเงี้ยเลย อุ้ยแดดฮ้อนแล้ว แดดหนีจากบักหอมแล้ว บินพับๆแล้วฮ้อนแดดแล้วพี่น้องเอ้ย ลงแต่กับว่าสู่นกอยู่นี่เป็นยังไง เนี่ยลงจากต้นนี่ไหมพี่น้องนี่ไหมลง มาหาบักหอมกันบักหอมคู่กัน ยางออกหนีไปซื่อๆนี่ โอ้ย นก บ่สู่ แห้วเสร็จแล้วเราวันนี้ มาหอมมา หาเร็วมาเร็วมาเร็ว แหน่ที่บืนไปใส่เดี๋ยวนี้เสือกมันสุดแล้ว บ่หมานพี่น้องเอ้ยป่าก็ลงแล้วพุ่น เสียงรถไฟแล่นหึมๆอยู่ รถไฟ ใกล้กับสถานีรถไฟหนองคาย ด้วนก็เฮ็ดประสาน ป่าก็เอานกลงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับที่ได้ใส่อีกบ่หรือว่าที่ได้กลับเลยครับผมสวยแล้วครับ แดดฮ้อนแล้ว <laughs> เป็นไงป่าเหนียวมาก
ป่านี่เหนียวมาก
<laughs>
สถานที่งามปันผเวท เหมาะหลาย ด้วนก็บอกว่าด้วน
ใจค้อนยางเหมาะไหม
โอ้ยลงมาก็ตายรวด
ว่าเป็นสัตว์นกปลานี่เหนียวมาก
ขึ้นเหนือแล้วบริบายขาเลยเฮา
โอกาสหน้าพูดแล้วสินะมื้อนี้ฮ้อนแดดแล้วลบเมื่อดีกว่า
มา เติมเก็ดเฮ้ยได้ยินเจ้าพุทโธโกโกอยู่ดีพอดีแล้วมาย่างออกมาสวมมือนี่โอ้สถานที่มันเหมาะหลาย
มาซอยกันหน้าวะที
มา เอาประกันดินมาสอยตายรวดเพิ่นว่า บ่เหลือ โอ้ยมันลงมาเบิ่งซื่อๆนกลงมาตั้ง5-6ตัวบ่เหยียบบ่วงพอตัว
ว่าเขาไก่นกต่อเด้
เข้าใกล้ผู้ย่างวนอ้อมอยู่พุ่น
ด้วนก็เอาว่าสันเนาะโอ้
โอ้ย
ไป
นกป่า
ลบเมื่อดีกว่าพี่น้องเอ้ยฮ้อนแล้วครับ
ฮ้อนแล้ว
มื้อนี้ เดี๋ยวนกต่อสิตายคือ ปลาแดงซะ
ตัวแดงนะนกต่อตายแล้ว
<laughs> ฮ้อนแดด
โอ้ย บักด้วนก็เลยไปได้ซะเลยตัวนึงก็เลย ให้เรามาปลดเอาไปแทนนกต่อซะไปว่ะ มันเฮ็ดเขาฟังอยู่ดอกสนอกมี พอได้ฟังอยู่สนอกเอาไป เลี้ยงเฮ็ดนก
ไปเลี้ยงซะเตี้ย ไปครับพี่น้องเอาเป็นคลิปนี้เมื่อวานแล้วกันครับผมลาพี่น้องไปก่อนครับผมกับป๋าสวัสดีครับ